เอาละครับ ครั้งนี้ก็เป็นคลิปที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี หรืออุทยานมังกรสวรรค์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกจะมีความเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะกว่าความเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปซะแล้วนะฮะ คือถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นชาวจีนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ตกแต่งซะจีนเชียว ผมคงไม่คิดว่าชาวจีนเนี่ยจะเข้ามาดูสถานที่ท่องเที่ยวสไตล์จีนกันใช่ไหม คนที่เข้ามาดูเนี่ยถ้าตื่นเต้นกับการตกแต่งเมืองสไตล์จีนแล้วล่ะก็ แบบนี้คงจะเป็นคนไทยอย่างเราซะมากกว่านะฮะ แน่นอนครับ ผมก็ตื่นเต้นมากเหมือนกัน และก็ร้อนมากด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีที่ยังมีหลังคาไม้หนาๆกันแสงแดดให้เราอยู่ บรรยากาศมันก็จะดูโอเคไม่ใช่เหรอครับ ที่แน่ๆเนี่ยมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกันเยอะเชียว แนะนำให้มาช่วงวันธรรมดานะครับ เพราะคนไม่เยอะมากไม่ต้องต่อคิวถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวผมจะขอขึ้นหอสีแดงหลังนี้ไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ชมกันนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นจุดเด่นที่สุดในบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี นั่นก็คืออาคารรูปมังกรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ในโลกเลยนะครับ เขาโม้ว่าอย่างนั้นเลย มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร สูง สามสิบห้า เมตร กว้าง สิบแปด เมตร ภายในตัวมังกรเนี่ยก็เป็นห้องจัดแสดงประวัติศาสตร์อารยธรรมของชาวจีน ย้อนหลังไปถึง ห้าพัน ปี ข้างๆก็มีประติมากรรมที่ถูกตากแดดจนดำ แต่มังกรที่พ่นน้ำอยู่นั้นก็ยังไม่ดำ โอ้ ช่างศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก และอีกด้านหนึ่งของอาคารมังกรก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจริงๆแล้วครับ ก็ขอเข้าไปทำความเคารพเจ้าพ่อกันซะหน่อยก็คงจะดีนะครับ ตกแต่งด้านในเนี่ยดูอลังการดี สีแดงที่เห็นเนี่ยก็คงเป็นสีแห่งมงคลแน่ๆ โดยรวมแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้ภาพสวยๆ แถมยังได้รับพร ได้บุญ ทู in วัน กันไปเลยนะครับ แนะนำว่ามา Suphan Buri ทั้งทีก็ต้องมาแวะที่นี่ด้วยนะครับ ศาลหลักเมือง Suphan Buri หรืออุทยานมังกรสวรรค์ เอาคะแนนจากผมไปเลยครับ เจ็ด คะแนน และสุดท้ายนี้เช่นเคยครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ